สวัสดีครับอ่าวันนี้พอดีมีลูกค้าเอาเหรียญมาขายนะครับ ก็เลยขออนุญาตลูกค้าถ่ายคลิปนิดนึงแต่ลูกค้าบอกไม่อยากให้เห็นหน้านะครับอ่าลูกค้าเอาอะไรมาขายครับ
เหรียญห้าสิบตังค์เก็บเงินที่พี่เคยโพสต์ลงนะครับ
อ๋อครับครับครับห้าสิบตังค์ปีสามศูนย์ที่ทางร้านรับซื้อนะครับ
ครับ ครับ
ครับ เดี๋ยวดูนิดนึงว่าใช่หรือเปล่า ลูกค้าดูมาจากที่ไหนอะครับ
ก็ดูมาจาก TikTok
อ๋อ TikTok เหรอครับ
ครับ
อืมเอออันนี้ห้าสิบตังค์ปีสามศูนย์นะครับอ่าเนี่ยนะครับ ลูกค้า ลูกค้าเจอใน TikTok นะครับ เอาเหรียญห้าสิบตังค์ผู้โชคดีครับ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับ อ่า เอามาขายครับที่ร้าน ลูกค้าจะขายเท่าไหร่อะครับ
สองหมื่นได้ไหม
โอ้สองหมื่นหรอ สภาพมันใช้มาหน่อยอะนะ
ครับ
เอาเอาสักหมื่นห้าได้ไหม
เออ
<laughs> สักหมื่นห้าเลย
หมื่น หมื่นเจ็ดแล้วกันครับพี่
เอาหมื่นเจ็ดเลยเหรอ
ครับผม
อ่านี่ลูกค้ามีผู้โชคดีนะครับหมื่นเจ็ดนะครับ
ได้ไหม ครับ
โอเค ตกลงซื้อกับทางลูกค้า ขอบคุณมากนะครับถ้าวันหลังพี่มีอะไรก็เอามาขายผมนะขอบพระคุณมากครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วใครมีอะไรเอามาขายที่ร้านได้นะครับอยู่คลองถมเซนเตอร์ร้านเก่งนะครับผมตรงข้ามวัดพระพิเรนทร์นะครับ เอามาขายได้เลยนะครับ เราซื้อทุกอย่างนะครับ โอเคขอบคุณมากครับ